โอ้เยอะมากรอบนี้
อ่าเพราะว่ารอบนี้ทุกคนเลย
เลือกไม่ถูกเลย
หนึ่งใบ
ตอนนี้เราสามารถ
มาได้ละ
ลุ้นกันได้นะคะ ผู้โชคดีได้แก่หมายเลข
แปดแปดห้าศูนย์เก้าเจ็ดเก้าครับผม
แปดแปดห้าศูนย์เก้าเจ็ดเก้านะคะ so eight eight five zero nine seven nine you alright are you
แสดงความ ยินดีด้วย ใช่ไหมคะ
โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวติดต่อเจ้าหน้าที่ของเราได้เลยนะคะ
โอเค ไปกันต่อค่ะ
ไปเลยค่ะ
ไปที่ของขวัญของจ๊อบบ้าง
พี่จ๊อบจะได้เป็นหมายเลขอะไรใครจะเป็นผู้โชคดีของพี่จ๊อบเอ่ย
ใครจะได้ของขวัญที่
เรียกว่าเป็นของใช้ประจำวัน
ใช่ของใช้ในชีวิตประจำวัน
แปดแปดหก
ต้องขอไฟให้น้องด้วย
หกสามสี่เก้าครับ
ขออีกทีหนึ่งขออีกทีหนึ่ง
แปดแปดแปดหรือว่าหก
พี่จอไปตัดแว่นนะ นะ แปดแปดหกใช่
ร้าน
แปดแปดหก
หกหกหรือว่าหก
มามามาผมก็ผมช่วยไงพี่
ร้านแว่นต้องเข้าแล้วร้านแว่นต้องเข้าแล้ว
หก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  แปดแปดหกหก
มามาเดี๋ยวช่วยดู
ร้านแว่นต้องเข้าแล้ว
เอ่อรบกวนทีมงานขอไฟฉายด้านบนเวทีด่วนนะคะ
ทำไมเด็กๆไม่ตั้งใจเรียนเลขเลย
ไม่ แปดแปดหกหกหรือหกแปด
นี่นี่จับฉลากหรือใบหวย
เอาแล้วเอาแล้วเอาส่องส่องเอาช่วยกันเธอช่วยกัน
หกหก
ลุ้นมากนะคะ
แปดแปดหกแปดหรือ
รางวัลของพี่จ๊อบ
แปดแปดหกหกไม่ใช่หรอไม่ไม่เลขมันแบบจาง
อ่า
แปดแปดหกแปดเหรอพี่
ๆดูข้างหลังเวลาดูข้างหลังส่องส่องเอา นี่ไง
เออตอนนี้เรานึกถึงเหมือนสมัยเราขูดขูดตัวเลขลุ้นรางวัลตอนเด็กๆอะค่ะคุณ
ก็มีแบบการกลับเลขไปเลขมา
หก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 
แปดไม่เหมือนแปด
อ่ะตอนนี้นอกจากลุ้นตัวเลขแล้วลุ้นว่าศิลปินอ่านเลขถูกหรือเปล่า
น่าจะแปดป่ะ
ร้านแว่น
เพราะว่ามัน
ร้านแว่นเข้าได้นะคะร้านแว่น
แปดเนาะโอเค โอ้ยปลาข้าว
โอ้โห เสียเวลา แปดอ่าโอเคแปดแปดหกแปดสามสี่เก้าครับ
โอเคแปดแปดหกแปดสามสี่เก้านะคะ
ดีด้วยจ้า
eight eight six eight three four nine you are the winner of our พี่จ๊อบ gift. Last but not least ค่ะพี่เจษค่ะ
ครับผม
และของพี่เจตเรามาลุ้นกันดูว่า
อุ๊ย
ตัวเลขจะคมชัดหรือเปล่า
เยอะจังอะ
และจะมีกี่หมายเลข
อ่า
และผู้โชคดีจะเป็นใคร
อ่า
ตอนนี้ตื่นเต้นมาก
อะไรนะ
อะไรนะ
ของหนูอยู่ในนี้
ของหนูของหนูเลขอะไรลูก
อยู่ข้างบน
หนูหนูหนู เอาแล้วมาแล้ว และเลขที่ออกได้แก่หมายเลข
หายซื้อใหม่ทุกกรณี
ไม่ใช่
อ๋อ
คนละบรรทัด
แปดแปดห้าศูนย์หนึ่งห้าสองครับ
แปดแปดห้าศูนย์
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ใช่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 
ใช่จริงไกลมาเอาดีๆจริงไหมเนี่ย
หน้า โอ้โหหน้าเลยอะ
ไหนไหน
เฮ้ยโอ้โห
เอามาดูก่อนเอามาดูก่อนชัวร์เปล่าชัวร์เปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเราไม่ถึง
ไอ้หนู ยืนเล่นของอยู่ตรงนี้ไหมเนี่ย
เออใช่เปล่าใช่เปล่าเทียบสิเทียบสิแปดแปดห้าศูนย์
แปดแปดห้าศูนย์หนึ่งห้าเอาเลขเลขมันอยู่ไหนอะ แล้วไม่ได้จริง อ่านอะไร
โอ้ยยินดีด้วย
เมื่อกี้อ่านอะไรวะ
เออ
ยินดีด้วยนะคะผู้โชคดีอยู่ตรงนี้เลย
เออ หนูใช้บุญหมดแล้ว
โอ้โห
ไม่เป็นไรวันนี้วันสุดท้ายของปีพอดี
โอเค ครบถ้วนเรียบ